สามไหว้เจ้าที่ เจ้าที่จุดธูปบอกเจ้าที่ว่าเจ้าที่ข้าพเจ้าต้องการขายที่ตรงนี้เงินส่วนหนึ่งข้าพเจ้าจะเอาไปทำบุญ สร้างพุทธศาสนา และเจ้าจะไปทำบุญก็ได้แต่เจ้าต้องรักษาสัจจะครับ แล้วก็จะได้ขายถ้าเจ้าไปขายงี้เลยขายยาก ต้องไปไหว้ศาลพุทธก่อนเพราะศาลพุทธนี่เป็น
กำลังไปหาพอดี
เป็นโฉนดตาคุด ครับ เข้าใจไหมตาคุดโฉนดเป็นตาคุดมันเป็นตาแผ่นดิน ครับ อยู่ๆเจ้าจะไปขายเลยไม่ได้ต้องมีหนึ่งขั้นตอนไหว้ศาลพุทธศาลแม่ธรณีทำไมว่าศาลแม่ธรณีเพราะแม่ธรณีเป็นดิน
ครับ
เข้าใจไหม
ครับผม
อ่าเป็นดิน อ่าสองอย่างแล้วนะ
ครับ
สองอย่างสามเจ้าต้องไปไหว้เทพเทวดาที่ กลางแจ้งก่อน
ครับ
มีหมากพลูบุหรี่ผลไม้เก้าอย่าง ผลไม้เก้าอย่างแล้วก็ไก่หนึ่งตัวอะไรพวกนี้ก็ไหว้ไปเสร็จแล้วก็ไปไหว้เจ้าที่ เจ้าที่ที่เราอยู่อ่ะ
ครับ
เจ้าเป็นเจ้าของชื่อใช่ไหม
เอ่อเป็นพี่สาวพี่สาวพี่ชายครับ
ชื่อที่ตรงนั้นใครเป็นเจ้าของ
เป็นแม่ แม่แม่ครับ
เป็นแม่ อ่าเสร็จแล้วเราเราเป็นแค่ อ่าเราเป็นเราเป็นเจ้าของที่ตามถูกต้องซื้อขายได้ตามกฎหมายแต่เจ้าของที่ไม่ใช่เรา เข้าใจไหมก็ต้องทำตามนี้แหละ เสร็จแล้วเจ้าก็ถ้าเจ้าอยากทำบุญถ้าเจ้าขายได้ก็ตามไปวัดนี้ครับ
อืม
แล้วก็ไปไปสวดบทพุทธ พุทธรุติจะกิติมันตังไม่เอา ผมพยาพุทธพุทธรวยนะได้เงินนะได้ทองนะได้ทรัพย์นะเจริญ นะรุ่งเรืองนะรุ่งโรจน์นะมีไม่ติดไปไหว้ได้มาครั้งครั้งสิ่ง
อันอันนี้ที่ไหนวันนั้นไปไปบวงสรวง
อธิษฐานนี่ ไม่ต้องกดไป
แล้วก็ไป เออ
ในบทพุทธ
วันนั้นวันวันนั้นท่านไปไปไปอะไรนะไปบวงสรวงอยู่
จะจะขายเท่าไหร่ เป็นล้านหนึ่งถ้ารับปากให้อยู่ เสร็จแล้วจะไปสร้างที่อาสมให้เขา
ไป
ได้ครับก็ไม่เป็นไรก็ไปสร้าง
โอ้เนี่ย ติดตามทุก
สามพี่น้อง
ก็ไม่เป็นเจ้าจะไปสร้างเท่าไหร่ก็เป็นเป็นอาสมเพราะให้เจ้าไปทำบุญเลยครับอาสมหมายถึงว่าทำเป็นโพรงมาอย่างของหลวงปู่สวงแต่ไม่ทำไม่ไม่มีห้องแอร์ไม่มีอะไร
ทุกช็อตทุกช็อตค่ะ ก็บวงสรวงตั้งแต่มีแต่ไม่ไม่ใช่วัดโจเขาตั้งช่าง สร้างสร้าง อะไร
อย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็มีพระประธานเวลาพระไปเป็นที่นั่งฉันเนี่ย
อันนี้หรือเปล่าลูกสาว
ไปสร้างที่ร้อยเอ็ดเขาไม่ให้สร้างที่ร้อยเอ็ดไปสร้างที่ ถ้าเจ้ารับปากเขาจะให้เหรียญคุณยืม ครับ
ฮะ
เขาให้เหรียญเดียวนะ
โอ้ตามอยู่โอ้ตามอยู่นี่ไหม
เจ้าต้องไปไปไปสร้างเจ้าถึงจะขายได้
ตามอยู่